สวัสดีครับ ผมไม่ใช่หมอ หัวข้อการออกกำลังกายช่วยเพิ่ม HDL ได้จริงไหม ผมไม่ใช่หมอ แต่อยากเล่าสิ่งที่ผมค้นพบจากข้อมูลโรงพยาบาลใหญ่ ๆ ทั้งโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ และโรงพยาบาลรามาธิบดี ต่างชี้ตรงกันว่า การออกกำลังกายลดไขมันไม่ดีได้จริง และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การออกกำลังกายช่วยเพิ่ม HDL หรือไขมันดีในเลือดได้จริง ๆ HDL คืออะไร และทำไมต้องรักมัน HDL เท่ากับไขมันดี หรือ High Density Lipoprotein หน้าที่พาไขมันเลวกลับตับ ทำให้ระบบเลือดสะอาดขึ้น หากมี HDL สูง เท่ากับลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด แต่หลายคนมักไม่ได้สนใจ เพราะมองว่าไขมันดีดีอยู่แล้ว แต่จริง ๆ HDL มีค่ามากกว่าที่คิดครับ ข้อค้นพบจากโรงพยาบาลชั้นนำ โรงพยาบาลศิริราช ทำวิจัยกับกลุ่มออกกำลังกายสม่ำเสมอ พบว่า HDL เพิ่มเฉลี่ย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน แปด สัปดาห์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์รายงานว่าการเดินเร็วและปั่นจักรยาน หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ช่วยปรับสมดุลไขมันดีได้ดีกว่าการควบคุมอาหารเพียงอย่างเดียว โรงพยาบาลรามาธิบดี เน้นข้อมูลการออกกำลังกายแบบผสม แอโรบิก บวกเวทเทรนนิ่ง HDL เพิ่มมากขึ้น HDL อยู่ในช่วง สี่สิบห้าถึงหกสิบ mg ต่อ dL ผู้ชาย และ ห้าสิบถึงหกสิบห้า mg ต่อ dL ผู้หญิง ถือว่าดีในระดับสูง การออกกำลังกายแบบไหนเหมาะกับการเพิ่ม HDL แอโรบิก เช่น เดินเร็ว วิ่งช้า ว่ายน้ำ อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เวทเทรนนิ่ง ยกน้ำหนักเบา ต้นแขน ต้นขา สอง ครั้งต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายรวม โครงการวิจัยในรามาธิบดี พบว่าการผสมแอโรบิกบวกเวท ให้ผลเพิ่ม HDL มากกว่าแอโรบิกเพียงอย่างเดียว เคสจริงจากคนใกล้ตัวและโรงพยาบาล คุณ A ผู้ชายวัย สี่สิบห้า ปี เดิมระดับ HDL เท่ากับ สามสิบห้า mg ต่อ dL หลังออกกำลังกาย สิบสอง สัปดาห์ เดินเร็ว สี่ วันต่อสัปดาห์ HDL เพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ด mg ต่อ dL และคอเลสเตอรอลรวมลดลง โรงพยาบาลศิริราชชื่นชมว่ามีแนวโน้มลดความเสี่ยงโรคหัวใจระยะยาว คุณ B หญิงวัย ห้าสิบ ปี ออกกำลังกายทั้งแอโรบิกและเวท HDL เพิ่มจาก สี่สิบสอง เป็น หกสิบ mg ต่อ dL โรงพยาบาลรามาธิบดีบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ดีระดับสูง ทำไมการออกกำลังกายถึงช่วยเพิ่ม HDL กระตุ้นเอนไซม์ แอล ซี เอ ที ช่วย HDL คอเลสเตอรอลให้จับไขมันเลวได้ง่ายขึ้น เพิ่มเอนไซม์ แอล พี แอล ช่วยสลายไตรกลีเซอไรด์ส่งผลให้ HDL สร้างได้ง่ายขึ้น ลดน้ำหนักและไขมันสะสม น้ำหนักลด ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ก็ช่วยให้ HDL พุ่งขึ้น วิธีออกกำลังกายให้ดูดี เพิ่ม HDL แบบได้ผลจริง รูปแบบแอโรบิก เช่น เดินเร็ว วิ่งช้า ว่ายน้ำ อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เวทเทรนนิ่ง ยกน้ำหนักเบา ต้นแขนต้นขา สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ออกกำลังกายรวม โครงการวิจัยในรามาธิบดี พบว่าการผสมแอโรบิกบวกเวท ให้ผลเพิ่ม HDL มากกว่าแอโรบิกเพียงอย่างเดียว ตัวอย่าง เดินเร็ววันจันทร์ พุธ ศุกร์ สามสิบ นาที ยกน้ำหนักเบาอังคารพฤหัส ยี่สิบ นาที ซ้อม HIIT เสาร์อาทิตย์ สิบห้า นาที นานแค่ไหน HDL จะเพิ่ม แบบตามข้อมูลศิริราช ใน แปดถึงสิบสอง สัปดาห์แรก HDL จะเริ่มเด่นชัด แต่ถ้าทำต่อเนื่องเมื่อไหร่ HDL จะค่อยๆ เพิ่มอย่างยั่งยืนโดยไม่มีเพดานห้าม ความเสี่ยงถ้า HDL ต่ำ ไม่สนใจ มีโอกาสเป็นโรคหัวใจและเส้นเลือดตีบเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสี่ยงหลอดเลือดสมองตีบเฉียบพลันแม้ผู้ที่ไม่มีอาการ ลด HDL เท่ากับลดภูมิคุ้มกันที่ช่วยร่างกายตัวเอง ข้อควรระวังและคำแนะนำจากแพทย์ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนออกกำลังกายในผู้สูงอายุ หญิงทางตั้งครรภ์หรือผู้มีโรคประจำตัว แพทย์ทั้ง สาม โรงพยาบาล แนะนำให้ตรวจเช็คไขมันทุก หก เดือน หรือเมื่อเริ่มโปรแกรมออกกำลังกายใหม่ สรุปง่ายๆ เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง ออกกำลังกายช่วยเพิ่ม HDL ได้จริง โดยเฉพาะเมื่อผสมกัน ไม่ต้องวิ่งเร็วหรือยกหนัก แค่สม่ำเสมอก็พอ หลัง สองถึงสาม เดือน HDL จะเริ่มเพิ่มอย่างชัดเจน การออกกำลังกายเท่ากับลงทุนสุขภาพระยะยาว แคปชั่นชวนแชร์ อยากมีไขมันดีเพิ่มในเลือด ไม่ใช่แค่อาหาร แต่การออกกำลังกายนี่แหละตอบโจทย์ แชร์ไว้ให้คนที่คุณรักได้รู้ หรือถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางครั้งแค่แชร์คลิปเดียวก็อาจช่วยให้ใครบางคนรอดพ้นจากโรคร้ายได้ และถ้าอยากได้ข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบเข้าใจง่ายเหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง กดติดตามช่องผมไม่ใช่หมอไว้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ